<coughs> อ่ะ วันนี้เราจะมาติวก่อนตก เอ้ย ติวก่อนสอบนะ บทที่ 1เรื่องอสมการ เราจะใช้สมบัติ หรือใช้การย้ายข้างก็ได้ ใช้สมบัติของมันก็มีอะไร บวก ลบ คูณ หาร ถ้าเราบวกหรือเราลบ เราต้องทำไง ต้องบวกและลบทั้งสองข้าง คูณกับหารก็ต้องคูณกับหารทั้งสองข้าง การย้ายข้างนี่ก็ตรงๆเลย จากคูณอยู่ย้ายไปก็เป็นหาร หารอยู่ย้ายไปก็เป็นคูณ บวกอยู่ย้ายไปก็เป็นลบ ลบอยู่ย้ายไปก็เป็นบวก ซึ่งการใช้สมบัติอะดูทรงแล้วพวกเราไม่ค่อยถนัดหรอก เราถนัดการย้ายข้างนะ เดี๋ยวครูจะติวการย้ายข้างให้ ครูว่ามันง่ายกว่า สัญลักษณ์อสมการมีกี่ตัว 5 ตัวถูกปะ โดย 3 ตัวนี้ เป็นโป้งก็คือมากกว่า น้อยกว่า ไม่เท่ากับ ทึบมันจะมีอยู่แค่2ตัวก็คืออะไร มากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับนะ มี2ตัวนี้เป็นทึบ เรารู้โป้งเรารู้ทึบแล้ว มากไปทางไหน มากไปทางขวา เวลาเราวาดเส้นจำนวนอะ มากก็ไปทางขวา น้อยไปทางซ้ายนะ มันก็จะตรงข้ามกันเห็นปะอ่ะ ดูโจทย์ข้อที่1คิดไม่ออก เขียนโจทย์ลงมาก่อน เขียนโจทย์ลงมา คิดอะไรไม่ออกเขียนโจทย์ลงมา ตัวการย้ายข้างคืออะไร ตัวเลขอยู่กับตัวเลข ตัวแปรอยู่กับตัวแปร โดยหลักการทำอ่ะ ให้เรายึดเลย ให้เอาตัวแปรอยู่ด้านซ้าย ตัวเลขอยู่ด้านขวา ตัวแปรด้านซ้ายมีอะไรบ้างล่ะ 6x ถูกป่ะ ด้านขวามี 3x เราก็จะย้าย 3x เนี่ยไปฝั่งซ้าย แล้วก็ย้ายตัวเลขเนี่ยไปด้านขวา ถูกป่ะ 6x เราไม่ทำอะไรก็มาเขียนลงมา 3x เราย้ายไปด้านซ้ายก็จะเป็นอะไร จาก 3x ก็กลายเป็นลบ 3x เพราะว่า 3x เฉยๆเนี่ยมันคือบวก มันเป็นบวกอยู่ 3x เราย้ายไปด้านซ้ายก็จะเป็นลบ 3x ตัวแปรอยู่ตัวแปรแล้ว ตัวเลขอยู่ตัวเลข ฝั่งนี้บวก4ครับถูกป่ะ เราไม่ได้ทำอะไรกับมัน เราก็ใส่มาก่อน ก็คือ4ลบ8ย้ายไปด้านขวา จากลบก็กลายเป็นบวก8จากนั้นเราก็คิดเลขออกมา 6x ลบ 3x ด้านซ้ายก็จะเหลือ 3x เครื่องหมายเหมือนเดิม8บวก4ได้ 12จากนั้นเสร็จยัง ยังเพราะเราต้องหาค่า x ถูกไหม ต้องทำด้านซ้ายให้เป็น x ตัวเดียว เราก็ย้าย3 3ทำอะไรกับ x อยู่อะ มันคูณอยู่นะ3มันคูณกับ x อยู่เห็นไหม3มันคูณกับ x อยู่ จากมันคูณอยู่เราต้องย้ายไปทำอะไรจากคูณอยู่อะไรตรงข้ามกับคูณ หาร แล้วก็3ไปหารแบบนี้ ก็คิดเลขออกมา ก็จะได้เป็น x น้อยกว่า4แบบนี้ เราได้ค่า x น้อยกว่า4แล้วถูกไหมแล้วก็วาดกราฟ ปึ๊บ ดูเครื่องหมายไปทางไหน เครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยน้อย ไปทางซ้ายถูกปะ แสดงว่าเราต้องเว้นพื้นที่ด้านซ้ายไว้ทำไมเยอะๆเพื่อให้ลูกศรมันลากไป x น้อยกว่า4ครูก็จะเริ่มจาก4นี่แหละ4มันน้อยลงใช่ปะ4แล้วก็ไปอะไร3 2 1 0อ่ะ โป่งหรือทึบ เครื่องหมายน้อยกว่าก็โป่งตรง4โป่งตรง4แล้วก็ลากไป ให้สุดเส้น ลากไปทางซ้าย จากนั้นเราก็เอามาตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ x ของเราเป็นอะไรได้บ้างล่ะเราก็รู้ว่าเส้นสีแดงของเรามันทับจำนวนอะไรบ้าง เส้นสีแดงของเรา มันทับอะไรบ้าง0 1 2 3เนี่ยอยู่ในช่วงนี้สามารถเลือกมาได้ทั้งหมดเลย ถามว่าเป็น4ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นโป่งนะโป่งคือต้องไม่เท่ากับ4ไปทางขวาได้ไหม4ไป5ไป6ไป7ไป8ได้ไหม เลือกไป5ไป6ไป7ไป8ไม่ได้นะเราต้องเลือกที่อยู่ในเส้นนี้เส้นสีแดงนี่ก็คืออะไร3 2 1 0เนี่ยเลือกมาสักตัวหนึ่ง กูจะเลือก x เป็น0แล้วกัน x เท่ากับ0ก็จะได้ จาก x น้อยกว่า 4 เราเลือก x เป็น 0 ถูกปะเนี่ย เราต้องเอา 0 เนี่ยไปแทนค่าในนี้ ก็จะเป็นอะไร 0 น้อยกว่า 4 เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ประมาณนี้นะ เอาข้อ 2 แล้วกัน คิดไม่ออกก็ใส่โจทย์ลงมาก่อนนะลอกโจทย์ลงมา จากนั้นทำไงอะ ตัวเลขอยู่ตัวเลขตัวแปรอยู่ก็ตัวแปรถูกไหม เราเขียน 2x ลงมาก่อนตึ้ง x ตัวนี้ย้ายไปก็เป็นอะไรจาก x ก็ย้ายไปเป็นลบ x สังเกตไหมเครื่องหมายยังเหมือนเดิมอยู่นะเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราคูณหรือหารด้วยอะไร ด้วยลบนะ ถ้าการย้ายข้างปกติเครื่องหมายยังไม่เปลี่ยน เมื่อกี้เราย้าย x ไปฝั่งซ้ายถูกปะก็จะเหลืออะไรฝั่งขวา ก็จะเหลือลบ2แล้วก็ย้ายบวก4จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ก็เป็นอะไร บวก4ก็เป็นลบ4ก็คิดเลขออกมา 2x ลบ x ก็จะเหลือ x ลบ2ลบ4ก็จะเป็น ลบอะไร ลบ6เสร็จแล้ว แล้วก็วาดกราฟ มากกว่าไปทางไหนมากกว่าไปทาง ขวานะ ซึ่งครูจะเริ่มจากลบ6นี่ไปทางขวาลบ6ก็มาเป็นลบ6ก็เป็นอะไร ลบ5ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1แบบนี้ โป่งหรือทึบ ต้องเป็น ทึบ ตรงลบ6นะ นี่ ทึบตรงลบ6มากกว่าไปทาง ขวา จากนั้นเราก็เลือก เราก็มาดูว่าอะไรที่มันอยู่ในเส้นสีแดงมาก ก็จะมีอะไร -5 -4 -3 -2 -1 ไปเรื่อยๆๆไปทางขวาเรื่อยๆเนี่ยสุ่มเลขมาเลขอะไรก็ได้ ถามว่าข้อนี้เป็น-6ได้ไหม ได้นะ เพราะว่ามันเป็นทึบ ทึบมันหมายความว่ามันสามารถเท่ากับ-6ได้ด้วย แล้วก็มากกว่า-6ได้ด้วย เราก็เลือกมาสักตัวหนึ่ง แต่เลือกไปทางนี้ไม่ได้นะ ทางซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นอะไร น้อยกว่า-6ก็จะเป็นอะไรอะ-7 -8เนี่ย -9เนี่ย ถ้าเลือกคำตอบไปพวกนี้มาเนี่ย ก็จะผิดหมดเลย เราต้องเลือกให้ที่มันอยู่ในเส้นสีแดง หรืออยู่ตรงจุด ถ้าตรงนี้เป็นโป้งอ่ะ เราเลือกเป็น-6ไม่ได้ แต่อันนี้มันเป็นทึบไง เราสามารถเลือกเป็น-6ได้ ครูจะเลือก x เป็นเท่ากับ-6ละกัน ก็จะเป็น จาก x มากกว่าเท่ากับ-6ก็จะเป็นอะไร-6มากกว่าเท่ากับ-6เพราะว่าเราเลือก x ของเราเนี่ยเท่ากับ-6ถูกไหม แล้วก็-6นี่แหละไปแทนในสมการนี้ไปแทนในอสมการนี้ จาก x มากกว่าเท่ากับ-6มันก็จะกลายเป็น-6มากกว่าเท่ากับ-6เห็นปะ เราเอา-6ไปแทนในนี้ แทนในค่า x -6มากกว่าเท่ากับ-6เป็นจริงหรือเป็นจริงเปล่า เป็นจริงถูกปะ เราเขียนว่าเป็นจริง ก็เสร็จ ข้อหนึ่งครูลืมเขียน เป็นจริงนะ นี่ ถ้าเราเลือกหรือทำถูกอ่ะ ถ้าเราเลือกหรือทำถูก เวลาเราเลือกคำตอบสุ่มลงมา สังเกตปะ มันจะต้องเป็นจริงเสมอ ในเรื่องเนี้ย ถ้าเราเลือกแล้วมันไม่เป็นจริงอ่ะ แสดงว่าเราเลือกผิดหรือทำผิดนั่นเอง ประมาณนี้ ดูสิข้อไหนต่อดี เอาเป็นข้อ13แล้วกัน เอาให้ครบทุกเครื่องหมายอะ ข้อ13วิธีทำ คิดไม่ออกเขียนโจทย์ลงมาก่อน นี่ หลักการทำอ่ะ ถ้ามันติดวงเล็บอยู่เนี่ย เราก็ใช้รายการใช้การอะไรแจกอะไร แจกแจงเข้าไปนะก็3คูณกับ y ก็3คูณกับอะไรบวก5แจกแจงเข้าไปก่อน ฝั่งซ้ายเนี่ยมันปกติอยู่แล้ว เราเขียนลงมาก่อน ไม่ได้ทำอะไร อ่ะ3ถ้ามันเขียนติดกับวงเล็บหมายความว่าไงเนี่ย3ติดกับวงเล็บเนี้ยหมายความว่าไงมันคูณกันอยู่ถูกปะ เราก็แจกแจงเข้าไปทีละตัว3ไป คูณกับ y 3ไปคูณกับ y ก็จะเป็นอะไร 3y 3ไปคูณกับ5ก็จะเป็นอะไร3คูณ5ได้15นี่แบบนี้ ก็คิดเลขมาตัวแปรอยู่กับตัวแปร ตัวเลขอยู่กับตัวเลขถูกไหม เครื่องหมายยังเหมือนเดิมอยู่นะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น y ฝั่งขวามี 3y อยู่ มี 3y อยู่เราย้ายไปฝั่งซ้ายก็จะเป็นอะไร ลบ 3y แบบนี้ แล้วก็20ย้ายไปฝั่งขวาก็จะเป็นอะไร ลบ20บวก15แบบนี้ ก็คิดเลขออกมา ลบ 2y ไม่เท่ากับ ลบ5ถูกปะ ถูกสิ จากนั้น เราก็ย้ายข้าง ลบ2คูณกับ y อยู่ถูกปะ เราก็ย้ายข้างไปหารกับ ลบ2คูณกับ y อยู่จากด้านซ้ายจะคูณกันอยู่เนี่ย เราก็ย้ายไปด้านขวาก็กลายเป็น หารแบบนี้ ก็จะเป็น y เนี่ยไม่เท่ากับลบ5ส่วนด้วยลบ2มันก็คืออะไร y ไม่เท่ากับ5ส่วน2แบบนี้ จากนั้นเราเสร็จแล้วเราก็วาดกราฟ ถ้าเป็นเครื่องหมายพวกมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับเนี่ยถ้าเราย้าย จำนวนลบอะเครื่องหมายเราต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะ แต่ไม่เท่ากับอะแต่พอเป็นไม่เท่ากับปุ๊บ มันไม่ต้องเปลี่ยน มันจะมี ข้อจำกัดอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ว่าเลย5ส่วน2เนี่ย ไม่เท่ากับเนี่ยมันต้องเป็นอะไรเป็นโปร่งถูกป่ะ นี่ แบบนี้ ว่าไปทางขวา ว่าไปทางซ้าย5ส่วน2อ่ะมาประมาณ 2.5 ถูกป่ะ ประมาณ 2.5 2.5 ไปทางขวามากกว่า 2.5 คืออะไรเอาตีเป็น3ก็ได้ เป็น4น้อยกว่า 2.5 ก็เป็นอะไรเป็น2เป็น1แบบนี้ก็ได้ แล้วก็เลือก x ครูจะเอาเป็น3แล้วกัน ก็จะได้ y โทษต้องเลือก y นะคราวนี้ เพราะว่า อสมการของเราเป็นตัวอะไรเป็นตัว y นะ ครูจะเลือก y เพื่อมา ตัวคำตอบก็จะเป็น3ไม่เท่ากับเลย5ส่วน2ก็เป็นจริงนะ เป็นจริงแล้วก็เสร็จ เสร็จละ ก็ลองย้อนคลิปดูนะถ้าไม่เข้าใจ ข้อหนึ่ง มีน้อยกว่าแล้ว มากกว่าแล้ว ไม่เท่ากับแล้ว ข้อไหนต่อดี เอาข้อ 10 ข้อ12แล้วกัน ปกติเราจะทำการย้ายข้างถูกปะ แต่เดี๋ยวมาดูข้อ 12 นี่ ข้อ 12 อ่ะ ถ้าเราย้ายอ่ะมันจะยาก เราก็เลยใช้อะไรที่เราเคยเรียนไปอ่ะ ใช้สมบัติการไม่เท่ากันนะ บวกหรือลบ บวกลบคูณหารทั้งสองข้างเท่าๆกัน โจทย์แบบเนี้ยมันมีกี่เครื่องหมาย มี2เห็นปะ โดยเราต้องโฟกัสตัวตรงกลางก่อน เราจะต้องกำจัดให้ทำไงก็ได้ให้ตรงกลางมันเหลืออะไรตัวเดียว เหลือตัว x ตัวเดียวนะ คิดอะไรไม่ออกก็เขียนโจทย์ลงมาก่อน ก็เขียนไป เอาปากกาครู เราใช้สมบัติมาแก้อสมการข้อนี้นะ คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวตรงกลางมันเป็นอะไร เป็น x เราก็มาดูว่าตัวตรงกลางเนี่ยมันติดอะไรบ้าง มันติดลบ6เห็นปะ แล้วก็ติดอะไรกับ x อีก 5x หลักการทำอ่ะกำจัดที่เป็นตัวเลขเพียวๆออกก่อน แล้วค่อยมากำจัด 5x ที่หลัง มันจะง่ายกว่า พอ5เนี่ยมันคูณกับ x อยู่ ถ้าเราเอา5มาหารทั้งสมการอ่ะ มันจะติดลบ6อยู่ ครูแนะนำว่าให้เรากำจัดลบ6ออกก่อน เราก็จะกำจัดตัวเลขเพียวๆก่อนออกก่อนนะ แล้วค่อยมากำจัดเลขหน้าตัวแปร โอเคปะลบ6เนี่ย เราทำไงมันหายไปล่ะ ให้มันบวกลบกันอะให้เป็น0ลบ6อะไรตรงข้ามลบ6ก็คือบวก6ดังนั้นเราต้องบวก6ทั้งอสมการ ฝั่งซ้ายเป็นเลข2อยู่ ก็ต้องบวกอะไรไป6ตรงกลาง 5x ลบ6เมื่อกี้เราบอกบวกอะไรไป บวก6ฝั่งซ้าย13เราต้องบวกอะไรด้วย6เห็นปะ ฝั่งซ้ายตอนแรกเป็นเลข2เราบวก6เข้าไป ตรงกลาง 5x ลบ6เราก็บวกอะไรเข้าไป บวก6ฝั่งขวาน้อยกว่า13เราก็บวกอะไรเข้าไป บวก6ที่เราบวก6เนี่ย เพราะเป้าหมายคือเราจะกำจัดตรงกลางอะให้มันเหลือตัวอะไรตัวเดียว ตัว x อ่ะ ก็คิดเลขออกมาก่อน ก็เป็น8 6บวก2ก็ได้8ตัวนี้ก็จะเหลืออะไร 5x 13บวก6ก็จะเป็น19จากนั้นเราก็คิดเลขครับ คิดเลขต่อ ตัวตรงกลางติดอะไรอยู่ ตัวตรงกลาง เป้าหมายเราต้องการให้เป็นตัว x ตัวเดียวถูกไหม แต่ว่ามันติดเลข5อยู่เห็นปะ เราก็ต้องกำจัดเลข5ออกไปจาก x 5มันทำอะไรกับ x อยู่ 5เนี่ย มันคูณกับ x อยู่ถูกไหม 5มันคูณกับ x อยู่ เราต้องทำไงมันหายไปอะอะไรตรงข้ามมาคูณล่ะ ก็คือหารถูกปะ เราก็ต้องหาอะไรทั้งสมการ หาร5เราก็จะได้เป็น8หาร5อันนี้ก็จะได้เป็น 5x หาร5แล้วก็ น้อยกว่า19หาร5 5x มันก็จะตัดได้ ตึกตึกตัดกับ5ข้างล่าง ตรงกลางก็จะเหลืออะไรที่เราต้องการแล้วและ x ก็จะเป็นอะไร8ส่วน5อ้าวปากกาคู่8ส่วน5น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับอะไร19แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปวาดกราฟ วาดกราฟ x ก็ไม่มีอะไรมั้งอะ19ถูกป่ะ แล้วก็อะไร8ส่วน5 8ส่วน5เนี่ยมันน้อยกว่า19แน่ๆแหละเพราะว่า8ส่วน5ประมาณ1กว่า1กว่านะ x ของเราเนี่ยมันเป็นไงกว่า19น้อยกว่า19ถูกป่ะเครื่องหมายอะไร มันจะมี x 2ตัวเห็นป่ะ x น้อยกว่า19แล้วก็ x อะไร x มากกว่าเท่ากับ8ส่วน5ต้องโป้งก่อน โป้งตรงอะไร19ทึบตรง8ส่วน5มาทำทีละตัว เราดูทีละก้อน x มันเป็นไงครับ8ส่วน5เครื่องหมายเห็นป่ะด้านกว้างเนี่ย ด้านกว้างเนี่ยมันอยู่ฝั่ง x คำว่า 8ส่วน5เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ x มันก็คืออะไร x มากกว่าเท่ากับ8ส่วน5มันเหมือนกันไหมเหมือนกันนะสองตัวเนี้ย เนี่ยสองตัวเนี้ยเหมือนกัน ตัวบนกับตัวล่างเนี่ยเหมือนกันนะความหมายมันคือความหมายเดียวกัน x ของเราเนี่ยมากกว่า8ส่วน5ถูกไหม หรือ มันก็จะไปทางไหน x ของเราเนี่ยมากกว่า x มากกว่า8ส่วน5มากกว่าก็ไปทางขวาแล้วก็ x น้อยกว่า19น้อยกว่าไปทาง ซ้ายถูกป่ะ มันก็จะมาชนกัน อีกตัวหนึ่งน้อยมาทางเอ้ยตัวหนึ่งมาก x มากกว่า8ส่วน5ก็ไปทางขวาน้อยกว่า19ก็ไปทาง ซ้ายก็มาชนกัน เราจะเลือกเลขอะไรล่ะ อันเนี้ยมันเป็น19ถูกไหม เลขอะไรล่ะที่มันน้อยกว่า19มั้งอะตรงเนี้ยก็มีอะไร18 17 16เนี่ยซูมมาได้หมดเลย แต่ข้อนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งก็คืออะไร มันมีทึบอยู่ตรงไหน8ส่วน5แสดงว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เราก็เลือก x เป็นเท่าไรได้เลย เราก็เลือก x เป็น8ส่วน5ได้เลยนะเพื่อความง่าย ก็จะได้ สมการของมันคืออะไร8ส่วน5น้อยกว่า x น้อยกว่า19ถูกปะ ก็จะเป็นอะไร8ส่วน5น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับ x x ของเราเราให้เป็นอะไรแล้ว8ส่วน5ก็8ส่วน5ไปแทนใน x ก็จะเป็น น้อยกว่า8ส่วน5แล้วก็น้อยกว่าอะไรอีก นี่ x น้อยกว่า19ก็เขียน19ไป มาดูเป็นจริงไหมล่ะ8ส่วน5เนี่ย มันน้อยกว่า19จริงไหมก็จริงนะและ8ส่วน5มันมากกว่าหรือเท่ากับ8ส่วน5ไหมก็จริงนะเพราะมันเท่ากัน คราวนี้เราก็ตอบเป็นอะไร เป็น จริง แต่เดี๋ยวตอนสอบอ่ะครูจะพยายามให้เลขมันลงตัวแล้วกัน โอเคป่ะ จะพยายามให้เลขมันลงตัว นี่ก็ครบหมดแล้วแหละ ไม่น่ามีปัญหาแล้ว มีไม่เท่ากับแล้วมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าแล้วมากกว่าแล้ว แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่มันเชื่อมกันแล้วแบบนี้สัญลักษณ์และแล้ว ก็ลองไปฝึกทำดูนะข้อสอบก็ออกเหมือนในที่ติวนี่แหละ แต่จะออกไม่เหมือนกันหมดนะ ไปทำแบบฝึกหัดมาออกแบบเหมือนแบบฝึกหัดที่ให้ทำเป็นการบ้านแหละออกแบบนั้นแหละ โจทย์ปัญหาก็เหมือนกันไปเดาเอาสิว่าครูชอบอันไหนโอเคปะ ประมาณนี้ สู้ๆนะครับ